สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ็มบัปเป้ครับผมนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นทีมชาติฝรั่งเศสนะ เวอร์ตันที่ เก้าสิบเก้า นะผม วันนี้เราก็จะมาเทียบค่าพลังด้วยนะฮะ เทียบค่าพลังกับตัว หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ว่ามันต่างกันตรงไหน มีข้อแตกต่างอยู่นะ มีข้อแตกต่างอยู่นะนะผมมา เรามารีวิวค่าพลังคร่าวๆก่อนนะฮะ เอ็มบัปเป้นะครับผม มีทำเกมรุก เก้าสิบสี่ ฮะ บอลโทรน เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า ลงตัว เก้าสิบหก แล้วผม ส่งสั้น แปดสิบสี่ ฮะ จบสกอร์ เก้าสิบสาม นี่ไงตรงเนี้ยที่มันน้อยนะ <laughs> ความโค้ง แปดสิบห้า สปีด เก้าสิบเก้า สปีดต้น เก้าสิบเก้า พลังการยิง แปดสิบเจ็ด นะฮะ กระโดด เก้าสิบสอง แข็งแกร่ง แปดสิบห้า balance เก้าสิบเจ็ด stamina เก้าสิบเอ็ด ได้เลยได้เลยได้เลยโอเค เอ็มบัปเป้ผม skill ก็จะมีสับขาหลอกฮะ double touch crossover turn นะผม squat move มีชิปบอลนะฮะ ยิงลูกพุ่ง ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะผม เล่นลูกไขว้ครับผม การส่งการยิงก็จะมีไขว้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี skill เรียกฟาวล์นะครับผมโอเค เอ็มบัปเป้เวอร์ชันนี้นะฮะ จริงๆไม่ค่อยอยากได้หรอกเพราะว่ามีตัวหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่นะผม โอเคฮะ มา เรามาเทียบค่าพลังกันก่อนดีกว่านะผม โอเค เอ็มบัปเป้ผมนะฮะ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวล่าสุดของทีมชาติ ฝั่งขวาจะเป็นตัวหนึ่งร้อยหนึ่งนะผมนะฮะ ณ ตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งน่าจะดีกว่าแหละนะครับ ดูจากค่าพลังแล้วก็ต่างกันอยู่นะ ต่างกันเยอะนะ นะผม อันแรกเลยก็คือทำเกมรุกฮะ ทำเกมรุกนี่ลบสามว่ะ ทำเกมรุก เอ่อ ทำเกมรุกลบสามนะฮะ ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งนี่เก้าเจ็ดเลย อันนี้เก้าสี่นะฮะ ก็ ก็ต่างไหมก็ไม่ได้มากนะ สามเอง โอ้ สามก็เยอะนะ <laughs> สามก็เยอะนะเว้ย แล้วก็มีจบสกอร์เนี่ย อันนี้ค่อนข้างเยอะนะ ลบสามเยอะเหมือนกันนะ นะฮะ ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยเก้าหกนะผม แต่ตัวเก้าเก้าเนี่ยเก้าสามว่ะ อันนี้ก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะผม เรื่องทางเกมรุกแล้วก็เรื่องจบสกอร์ ลบสาม ลบสาม นะ อย่างอื่นเท่ากันหมดเลยฮะ สปง speed อย่างเงี้ยเท่ากันหมดนะผม ต่างแค่สองอย่างนะ ก็คือทำเกมรุกกับจบสกอร์นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับผม โอเค มาจับลงเล่น Open Challenge นะครับ Open Challenge อยู่ไหนวะ อยู่นี่แหละ โอเค มาผม ลุยฮะ Open Challenge โอเคผมมา เกมแรกสำหรับเอ็มบัปเป้นะฮะ มา เวอร์ชันนี้ เวอร์ชันที่แล้วก็ดีนะ ร้อยหนึ่งก็ดี แต่เวอร์ชันนี้ต้องลองว่ะ แต่ก็ไม่ต่างกันมากผมว่านะ ไม่ต่างกันมาก โหดเหมือนเดิมแหละ นะฮะ มาผม อยู่ที่คริสเตียโน ฝากมาก่อนนะ ซานโช ซานโชผมนี่เป็น best player อยู่เลยไอ้ carry over สิ best player ก็ไม่มีนะ เป็น carry over กูตีครับผม มาที่โด โดฝากมาปัปเป้ ปัปเป้เห็นโดวิ่งแล้วแทงไปครับผม โด โดดีอยู่แล้วขอปั่น โอ้โห มาว่ะ มาว่ะนะผมหนึ่งศูนย์นะผมนะ จากคริสเตียโน assist โดยเอ็มบัปเป้นะครับผม
Well, you know, thinking about that,
มา ถือว่าคู่นี้ผมเล่นได้ดีนะ
the training
โดปัปเป้เนี่ยคู่นี้ผมเล่นได้ดี เพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่ PES ยี่สิบแล้ว
they really commit forward in numbers
คริสเตียโนกับเอ็มบัปเป้เนี่ยเข้าขากันดีอยู่
It's all very well drilled.
นะผม ถือว่าเล่นง่ายฮะ อีกคนเร็วอีกคน
Deadlock broken.
ส่งสั้นได้
It's one nil.
แล้วก็โรนลโดมัน
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
ครบเครื่องอยู่แล้วไง เล่นกับใครมันก็ได้หมดแหละโรน ลโดอะ จริงนะ เอาใครมาเล่นกับโดไม่เข้าขาหมดเลย เป็นแล้วแต่ที่ครบเครื่องนะฮะ มาผม ลูกนี้ โดแทงมาเกือบหลุดเหมือนกัน มาที่ปาเป้ครับผม
Mbappe
เป้ฝากให้โดแล้วก็โดชิงมาสวยงามลูกนี้
already.
โอ้โหคู่นี้มันเข้าขากันจริงๆ
Mbappe
ฮะ
going through,
มาปะเป้ปะเป้ปะเป้ลูกนี้ไม่
striding forward, facing one.
น่าพลาดว่ะ โอเคครับผมนะสองศูนย์นะผม จัดไปโดยคริสเออไม่ใช่คริสเดเอ็มบัปเป้แล้วก็ assist โดยคริสเตีย
Double quick time.
โนนะฮะ
That really is
ปะเป้ผมไม่อยากปั่นนะ ว่าปั่นโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
all He just thought about
ถ้าเป็นดูปั่นได้อยู่ ถ้าปะเป้เนี่ยไม่ค่อยกล้านะผม โอเคครับผม เกมแรกอยู่ที่สองศูนย์นะฮะ
first half.
ดูปะเป้เข้าขากันดีมากจริงๆคู่เนี้ย
Forward, got themselves into a
เป็นคู่หลักเลยกองหน้าเนี่ยไม่มีใครมาแทนได้จริงๆฮะ
from here
โรนลโดปะเป้นะครับผม
their first half success
โอเค จบ ครึ่งแรกไปฮะ
another goal.
โอเคผมมาต่อครึ่งหลังครับผม มา อยู่ที่สองศูนย์
Start of the second half.
ยิงหนึ่ง assist หนึ่งนะสำหรับเอ็มบัปเป้
Here's Chris, and he failed to get his head up.
มาที่คริสเตียโน่ครับผม เอ็มบัปเป้ฮะฝั่งนู้นว่างไปครับผมเบ
It's found its way through.
คเฮียมฮะโอ้โหโล่งๆเตะล้ำหน้าว่ะ
Assistant referee has his flag raised for offside.
เดี๋ยวนะ คู่เหมือนจะไม่ล้ำนะ ถ้าไม่ล้ำนะน่าจะยิงได้เลยนะเมื่อกี้ นะโอเคน่าเสียดายว่ะ
Hernandez played forward.
มาที่โดฮะ โดฝากมาก่อนซานโชยังได้ไหมยังได้อยู่ฮะ ไปที่อินเนสตาแทงมาที่เบคเฮมเบคเฮมแทงมาเป็นปะเป้หลุดแล้วลูกนี้
Iniesta. Mbappe.
ยิงโอเคว่ะสามศูนย์นะผมปะเป้ฮะถือว่าหาช่องดีนะครับผม ถือว่าหาช่องดีฮะมา ความเร็วจี๊ดจบสกอร์ได้เวอร์ชันนี้จบสกอร์ได้ครับผมได้เหมือนกันฮะไม่ต่างกันเลย
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
แทบจะ ไม่ต่างกันเลยครับผม มาที่เอ็มบัปเป้ฮะ ฝากก่อน ดูไม่ไหวพลิกโอ้ยฟาวปะเนี่ยอือไม่ฟาวว่ะมาที่คริสเตียโน่ฮะ มาอินเนสตามาที่เบคเฮมเบคเฮมไทยเหมือนเดิมหลุดไหมปะเป้ไอ เจอปูโย เจอปูโยแล้วยังไงโอ้ยเกือบได้ นะ โอเคครับผมจบเกมแรกฮะไปที่สามศูนย์ว่ะครับผมปะเป้ไม่ต่างเลยนะไม่ต่างจากเวอร์ชันหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะเวอร์ชันนี้เก้าเก้านะฮะไม่ได้ต่างกันเลย จบสกอร์โหดเหมือนกันนะ โอกาสยิงคือเข้าหมดอะนะผม ยิงไปสอง assist หนึ่งครับผมโอเคนะฮะเราไปต่อเกมที่สองกันนะครับผม โอเคครับผมมาต่อเกมที่สองฮะ เกมแรกทำได้ดีมากครับผมปาเป้ฮะ ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวหนึ่งร้อยหนึ่งเลยเอาจริงๆนะ ถ้าแบบคนเล่นจริงๆอ่ะนะฮะ ถ้าคนที่ใช้จริงๆอ่ะไม่ต่างกันเลยฮะ แทบไม่ต่างเลย ไม่ต่างเลยอ่ะนะฮะ มา ปาเป้ครับผมปากก่อนมาที่คริสเตียโนแล้วก็แทงมาปาเป้ยังได้ไหมลูกนี้ฮะ มาที่ปาเป้ฮะ ฝากแล้วก็ ชิงมา เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว นะ มาที่ลูกชอครับผมคริสเตียโนแทงมาเดินหลิกว่ะเดินหลิกปาเป้โล่งๆอยู่คนเดียวยิงครับผมโอ้โห แม่ <coughs> นะฮะ ปล่อยปาเป้ยืนอยู่คนเดียวก็ได้ยิงเลยครับผมโอ้โหเดินหลิกขึ้นสูงเมื่อกี้ <laughs> กดผิดนะฮะกดให้มันชิ่งขึ้นสูงแต่ก็ได้ผลอยู่นะ นะผมโหเปิดมาอย่างนี้ มาที่อโนครับผม มาเบคเฮียมอะ ตับมาเอ็มปาเป้ ปาเป้ฝากให้ดูก่อนแล้วก็เอาไปคืนลูกหนีลูกหนี ไม่ <laughs> ได้ยิงครับผมแต่ได้ฟาวว่าโอ้โห แม่ตัวเบียดมันแข็งแกร่งกว่าป่ะ <laughs> ปาเป้ไม่ไหวนะถ้าเรื่องเบียดนะ มาฟรีคิกระยะนี้มีลุ้นอยู่นะทำเป็นเล่นไปโอ้โหไม่น่าเข้าหรอกเอาจริง <laughs> ไม่น่าเข้าวะอุ้ย โอเคนะครับผม กูตีฮะ มาที่ซานโช ซานโชเปิดไปปาเป้รออยู่แล้วฮะปาเป้แทงมาที่ซานโชถึงหรือเปล่ายังถึงอยู่เปิดโค้งๆปาเป้ไม่ถึง อย่าอย่าให้ถึงนะฮะปาเป้หมุนได้ว่าไม่ค่อยหมุนได้แต่กระโดดดีนะ นะ มาที่คริสเตียโนชิงกับซานโชไปซานโชไปซานโชไปคนเดียวได้ครับผมซานโชเร็วอยู่แล้วฮะ ซานโชเร็วอยู่แล้วปาเป้รออยู่ข้างหน้าแล้วก็ยิงจ่อๆเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหล้ำหน้าอีกโอ้โห หงุดหงิดวะแม่งเอ้ยล้ำหน้าได้ไง เนี่ย ล้ำหน้าได้ยังไงวะ ปาเป้ครับผม ให้ดูอีกทีฮะ เอาใหม่แก้ตัว ไม่ได้นะโอ้โหล้ำหน้าเฉยโอเคครับผมจบครึ่งแรกฮะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งว่ะ โหโคตรเสียดายนะฮะ แม่ซานโชสาววิ่งแบบจี๊ดจี๊ดมาเลยนะผมซานโชตัวนี้เป็น carry over นะ <laughs> ถ้าเป็นตัว feature น่าจะจี๊ดกว่านี้นะโอเค มา เสียดายจริง เสียดายจริงๆซานโชอีกครั้งฮะไปไม่กลัวรามอสก็ ก็ก็ไม่น่าไหวไปเลี้ยงกลับก่อนนะ มาที่อินเนสตากระชากมาก่อน มาที่คริสเตียโน ปาเป้เป้ให้ดูลูกนี้จะจอยิงเหอะยิงสักทีโอเค โอ้โหกดยิงไม่ติดวะนะลูกนี้โอเคนะผม assist ไปอีกหนึ่งครับผมสำหรับเอมบัปเป้ฮะมา เดือดเดือดเดือดเกมนี้ มาที่กูตีครับผม กูตีแทงให้ดูอย่างนี้ ดูบอกโอ้โหล้นไปเยอะ ล้นไปเยอะกลับก่อนฮะ ล้นไปเยอะกลับก่อนมาที่อินเนสตาอินเนสตาบังก่อน บัง แล้วก็มาที่ปาเป้ปาเป้ยิงไหมเรียบร้อยโอเคมามาปาเป้อีกครั้งครับผมโอ้โหยิงยับจริงเกมเนี้ย ต่างคนต่างยิงจริงๆฮะ มา มาที่ซานโชครับผม ซานโชขอปั่นเองเลยละกันโอ้โหไม่เข้าว่ะ นิดเดียวนะฮะ มาที่ซานโชครับผม ซานโชซานโช ปาเป้รออยู่ไหม ยังฮะ มาที่ปาเป้ยิง ได้ไหม โอเคครับผมนะเกมที่สองครับผมจบที่สามสามนะฮะ โอเค ถือว่าปาเป้ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะฮะ ปาเป้ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้นะฮะ ปาเป้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะ เกมนี้โอเคก็ไม่ต่างกันมากนะฮะไม่ต่างกันมาก จบสกอร์ทำเกมรุกก็ไม่ได้ต่างนะจริงๆสำหรับคนที่ใช้อยู่ปัจจุบันอย่างผมเนี่ยผมว่าไม่ต่างนะ นะผมพอๆกับตัวหนึ่งร้อยหนึ่งเลย จบสกอร์ก็ดีหาช่องดีความเร็วได้นะผมส่งสั้นถือว่าดีเลยนะส่งสั้นแทงบอลอย่างเงี้ยนะผมอย่างอื่นก็ยังไม่เจอนะยังไม่เจอถือว่าทำได้ดีทั้งสองเกมเลยฮะสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับผมนะฮะส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.